โอ้ มันฝรั่งทอดเล็กนิดเดียว น่าเศร้าอะ
Interesting.
ส่วนฉันได้ขนาดปกติเจ๋งจัง ฮะเจน ก็ ฉันเคยเห็นแค่ในฝันเท่านั้น ไม่ต้องเศร้านะแมนดี้ เพราะเธอได้เริ่มก่อนนะ งั้นก็ได้ มาดูกัน ฮะ ตลกจังเลยแผ่นจิ๋วๆสุดยอด ดีจัง ฉันชอบแล้ว อร่อยมาก10 เต็ม 10ไปเลย เฮ้ย อีกนานแค่ไหนอะ เรามาเล่นกันเถอะ ฮะ โอ้ย งั้นก็เป่ายิงฉุบ ฮะ ฉันชนะ และฉันก็ร้องเพลง จริงเหรอ ไม่นะ เฮ้ย แผ่นสุดท้าย ฉันกินหมดแล้วนะ สาวๆ หลับแล้วเหรอ งั้นฉันจะกินมันฝรั่งทอดของพวกเธอแล้วกัน นี่ หยุดนะขี้ขโมย ฉันพลาดอะไรไปอะ ฉันจะจัดการเธอ หยุดนะ จ้างให้ก็จะไม่ได้หรอก ลาลาลา โอ้ย เหนื่อยจังเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ เธอจะไปไหนอะ เดี๋ยว ใครตามใครกันแน่ มันฝรั่งของฉัน ของฉัน อะไรเหรอ ฉันดูอะไรอยู่เนี่ย โอ้ว้าว มาลองกันเถอะ ดูสิ หอคอยมันฝรั่งทอดสุดยอดเลย
Interesting.
มีซอสมะเขือเทศจริงๆใช่ไหมฮะ ว้าว มาลองกันเถอะ ฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนเลย นี่มันสุดยอด อร่อยเหลือเชื่อ วิเศษมาก สาวๆ แบ่งฉันด้วยสิ ฮะ ไม่แบ่ง อร่อยจัง เดี๋ยว แล้วฉันจะมัวเศร้าทำไมเนี่ย ฉันมีกระป๋องมันฝรั่งที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ ดูน่ากินด้วย พระเจ้า นี่มันคือมันฝรั่งทอดที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย และเราก็จะได้กินเหมือนกัน เย้ อร่อยเหลือเกิน เห็นด้วย เยี่ยม นี่มันฟินสุดๆ สมบูรณ์แบบ วิเศษเลย เดี๋ยว แล้วมันฝรั่งทอดที่เหลืออยู่ไหนอะ เอ้ยพวกเธอ เอานี่ไปเลย หนีไม่ได้หรอกอย่ามาขโมยของฉันนะ พวกขี้ขโมย โอ้ มาร์ชเมลโล่อันจิ๋วเดียวอะมันน้อยมาก ต้องแบบนี้สิมาร์ชเมลโล่ ฮะ ไม่จริงนะ นี่มันบ้าไปแล้ว ฉันโชคดีมาก ฮะ นั่นมันเล็กจิ๋วเดียว
Interesting.
เริ่มเลยเจน สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือช็อกโกแลตกับมาร์ชเมลโล่ โดยเฉพาะช็อกโกแลตร้อน และนั่นคือสิ่งที่ฉันจะทำ นี่คือครัวขนาดเล็กของฉัน เทช็อกโกแลตนมลงไป แล้วก็เพิ่มมาร์ชเมลโล่ นี่มันต้องอร่อยมากแน่ๆ มันลองกันเถอะ ดีจังเลย ฉันมีความสุขมาก โอ้ และมาร์ชเมลโล่กันด้วย งั้นก็ตาเธอแล้วบริตนี่ เย้ ฉันยังมีไอเดียเจ๋งๆด้วยนะ เอามาร์ชเมลโล่เสียบไม้ แล้วก็ มาปิ้งกัน ฮะ ดูสิ มือไอรอนแมน ใช่แล้วออกมาสมบูรณ์แบบ สีทองน่ากิน กลิ่นหอมเหลือเชื่อ และนี่มันน่าทึ่งสุดๆ นี่มันอร่อยเหลือเชื่อเลย ว้าว ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ พระเจ้า ดีจัง งั้นก็หมดแล้ว แมนดี้ ตาเธอ เร็วเข้าเพื่อน เย้ ในที่สุด ได้เวลาของความสนุกแล้ว ไม่นะ แมนดี้
Oh, no!
ก็เสร็จแล้วล่ะ
Oh my god.
ฮะ สมบูรณ์แบบ มาร์ชเมลโล่พร้อมแล้ว ว้าว ฉันจะกินด้วยช้อน นี่มันสุดยอดไปเลย โอ้ไม่เอานะสาวๆ มากินด้วยกันสิ สุดยอด ขอบคุณนะ นี่มันเจ๋งจัง ขวดนี้น่ารักจริงๆเลย ว้าว นี่สิของขวัญ มันคือสกิทเทิลส์ฉันชอบและกว่านี้มาก ว้าว เจลลี่ในฝันของฉัน ให้ฉันเริ่มก่อนนะ ฉันตื่นเต้นจังเลย นี่มันสุดยอด ดูสิ ฉันจะเป่าลูกโป่ง ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ฮะ นี่ฟองที่เล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลยนะ ฮะ ตลกจัง ฉันคิดว่าคงไม่มีใครว่าถ้าฉันจะเริ่มก่อน โอ้โห นี่มันดีจัง เจลลี่กับสกิทเทิลส์ เธอโชคดีมากอะ หมดแล้วเหรอเนี่ย น่าเสียดายอะ ฮะ โอ้ไม่นะ มือฉันติดอยู่ในขวด โอ้ไม่ไม่บริตนี่อย่าใช้เลื่อยสิ เอามือออกได้แล้ว งั้นทีนี้ก็ตาฉัน ว้าว ความสดชื่นของมิ้นท์มันทำให้ฉันขนลุกซู่ ว้าว เป็นเจลลี่ที่แปลกมาก แต่ว่าฉันชอบ วู้ ดูนั่นสิลมหายใจน้ำแข็ง มันค่อนข้างหนาวนะ โอ้ฉันก็หนาวเหมือนกันนะ ว้าว หิมะเยอะจังเลย นี่มันเจ๋งมาก สุดยอด แต่ว่าเราต้องอบอุ่นร่างกายด้วย เห็นด้วยเลยสาวๆโอ้ รู้สึกอุ่นขึ้นเยอะ เหมือนอยู่ในฤดูหนาว ขอบคุณนะ มาเล่นหิมะกันเถอะ อี ไอศครีมมีกลิ่นน่าขยะแขยงอะ ฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่อยากกินเลยนะ เออหวัดดีทุกคน แมนดี้ เธอเป็นคนแรกนะ โอ๊ย ต้องลอง ตักมาชิ้นเล็กๆ อ๋อ ยี่แย่ ไม่เอา ฉันขอผ่าน ไม่มีทาง จัดการเลยแมนดี้ เฮ้ย ขอให้ฉันโชคดีแล้วกัน ไอศครีมนี้ไม่อร่อยเลยอะ ฉันไม่ชอบและฉันรู้สึกจะอ้วก พอแล้วสาวๆ โอ้โทษทีนะ ดูสิ ฉันกินหมดแล้ว ก็ดูสะอาดดีนะ ใช่ สะอาดจริงๆ เก่งมาก งั้นก็ แต่ฉันไม่อยากลองเหมือนกันนะ เอ้ย ดูแย่ที่สุด และรสชาติก็เลวร้าย ฉันไม่อยากกินแล้ว โอ้ แต่เดี๋ยวก่อน ฉันสามารถเพิ่มน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ได้ มันอาจจะอร่อยขึ้นแน่ๆ สุดยอด และก็ ลูกกวาดเนิร์สด้วย ลูกกวาดสุดโปรดของฉัน งั้นก็มาลองกัน เย้ มันได้ผลจริงๆ เก่งมากบริตนี่ เธอคืออัจฉริยะ ดีจังเลย อร่อย สุดยอดเลย ก็ฉันคิดว่าฉันพอแล้ว โอ้ โอ้ ระวังด้วยสาวๆ โอ้แม่เจ้า ฉันขอโทษนะบรินนี่ แต่ต้องปิดปากเธอไว้ก่อน ก็ ทีนี้ถึงตาเจนแล้ว มาดูกันว่าเธอจัดการกับไอศครีมเหม็นๆขนาดยักษ์นี้ได้ยังไง สบายมาก เดี๋ยวฉันจะทำเครื่องดื่ม ฉันแค่ต้องดื่มมันเท่านั้น โอ้ เป็นไงล่ะ ไม่นะ นี่มันน่าขยะแขยงมากแม่ ฉันจะอ้วกนะ โอ้เจน ไม่นะ โอ้ การกินมันเป็นข้อผิดพลาด
My God.
อี ขอโทษนะสาวๆ ฉันทำไม่ได้อะ